สวัสดีตอนเช้านะครับ เวลา 5:20 พ่อบ้านหัวคัวกำลังเดินทางไปตกปลานะครับ เดินทางจากสมุทรปราการที่ออกไปบางบ่อครับ นัดกับหมู่ไว้นะครับคอยติดตามเบิ่งนะครับว่าได้ปลากันบ่ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงไม้แล้วเนาะเดี๋ยวหอยแวะซื้อน้ำไปกินก่อนนะคือร้านสะดวกซื้อนะครับนะ ใกล้ถึงแล้วครับ ใช้เวลาก็ประมาณเกือบ30 นาทีนะครับ จากสมุทรปราการมาบางบ่อ ถึงไม้ที่เราไปตกปลาแล้วนะครับ ถึงไม้ที่เราตกกันมื้อนี้แล้วนะครับ ซ่องบ่อ
ไปไปไปเนี่ยเรือมีแล้วนะ
อันนี้ทีมงานนะครับ
ใส่หัวเหล็กมาว่ะ
อ่ะ
ตั้งกล้องเลย ถ่ายครับพี่
ออฟนะครับ
เรือตัวนี้
วันนี้จะเอากระพงไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
นะครับ ทีมงานครับวันนี้แข่งขันกันนะครับ
ที่บวนน้ำติด
เมื่อกี้ไม่ทันได้อัดนะครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งนะครับ อะไรนะต่อต้องบอกว่าปาล์มเหรอ วันนี้ไม่ปาล์มแล้วนะครับใครจะปาล์ม นะครับ
กด
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ
ทีมอยู่ไหนเมื่อกี้
ขาลุยกำลังจะไปนะครับ
หาแก๊งสามแก๊งสหายนี่นะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว สายดีครับสายดี ครับลุงยุทธนะครับลุงยุทธจากช่องไหนนะครับ
ครับ
ครับจากแก๊งสมบังนะครับ ปลาเข็งใหญ่นะครับ ไปแล้วเว้ย มากครับ
นี่วันนี้ประมงมาลงเองใช่ไหมวันนี้
แล้วเดี๋ยวเราก็อยู่ตรงนี้กันเนี่ย
ร่มกำลังดีเลย เดี๋ยวผมก็ลอยไปนู่น
แล้วมีปลาช่อนอะไรก่อน
เดี๋ยวลอยไปนู่นก่อนแล้วร้อนก็เอาสวิงมานั่งสูบแล้วทีนี้
โอ้ใหญ่เว้ย โอ้
เอามาเก็บก่อนนี่จะเอากระชังไป
กระชังอันนี้ปลามันเยอะแล้วเนี่ย
อ้าว
ต้องเอาปลาใส่นี่ เดี๋ยวค่อยนี่กันก็ได้
ใส่ไว้ก่อนนี่
ไปแยก ไปแยกเขา
เอากระชังไปด้วย
ตะเพียนใช้ดีเลยครับนี่นะ โอ้กินเว้ย โอ้โอ้ ใหญ่เหรอโอ้ใหญ่เว้ย โอ้โอ้ นะครับวันนี้
เยอะครับ นะครับ
นะครับอันนี้
ลาบปลาตะเพียนนะ
แบ่งมานะครับ
ลาบปลานะ ลาบปลานะครับ
ถุงมาใส่นะ